สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม BLOCK CITY WARS และนี่คือเกมเป็นการต่อสู้ของ Minecraft นะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะทำได้หรือไม่ แล้วก็จะไม่มีให้เราเปลี่ยนตัวอะไรพวกนี้นะ เรามีตังค์ไม่ค่อยเยอะ เรามีตังค์ไม่ค่อยเยอะมากนะ ดูสิ ไม่เยอะตรงไหนเรา10,000จะเลือกเป็นผู้หญิงคนไหนดี อันนี้โจ๊กเกอร์ ผู้หญิงคนนี้หรือว่าใครดี เฮ้ยเอาคนนี้ก็แล้วกันค่ะ กดไม่ได้อะ เอากดตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ คือมันเป็นเสียงพัดลม อันนี้คือกระโดดนะ สอนเรา อันนี้ก็มีหิมะน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะ แล้วถ้ากดตรงนี้คือการ ยิง แล้วก็จะเลือกสามารถเลือกอาวุธได้นะ แบบนี้เหมือน GTA 5 เลย แล้วเราก็จะไปถล่มเมืองกัน สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่นะ เธออย่ามายุ่งกับลุงได้ไหมเนี่ย อย่ามายุ่งกับลุงได้ไหม ไม่ได้ค่ะ พอดีหนูมันเขี้ยวลุงมากเลย นี่ไงเอาไม่ได้ เราต้องเล็งไปที่จุดของลุง แล้วก็ให้มันขึ้นจุดสีแดงๆ นี่ไง ไป ดีนะคะ แล้วก็จะไม่ถล่มแล้ว พอแล้ว ที่นี่ แบบนี้นะคะ ก็จะมีตำรวจด้วยเราสามารถขึ้นรถได้ใช่ไหม เพิ่งจำได้ว่าเราสามารถขึ้นรถได้นี่นะ ทำไมขึ้นรถไม่ได้หรอ พอดีว่านานี่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่เล่นแล้ว ยังไม่เกี่ยวค่ะคุณตำรวจ เดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจเมืองกัน นี่ไงเจอกระสุนแล้ว ทำไมเราขึ้นรถไม่ได้ ขึ้นรถได้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราต้องกดไปที่ช็อป ไม่มีไง เราขึ้นรถยังไงอะ จำได้ขึ้นรถได้นี่ อันนี้เจอแล้ว โอ้ยกว่าจะเจอได้ไปเลยเนี่ย ชน เข้ามาที่เดิมมันเนี่ย ชนเดี๋ยวเราจะไปค่ายทหารกัน ไปทางนี้ อุ้ยมาแล้ว สวัสดีจ้า อ้ายสนามบิน ลงดีกว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่สูงๆแล้วก็ทำการวางระเบิดนะ หนึ่งสองสาม โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาที่สูงๆแล้ว ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะ เราก็จะวางระเบิดไว้ อันนี้ปืน นี่ระเบิด หาที่ที่มีคนเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่ มันเป็นสนามบิน วางตรงไหนอะที่มันมีคนเนี่ย คนตรงนี้เดินมาพอดี เย้ ระเบิดแล้วเนี่ย เอาใหม่ดิ อ๋อ เราต้องเล็งจังหวะดีๆนะคะ ดี ตอนนี้นะคะ ก็ถอยหลังมาอีกดิ โอเค ตายแล้ว ตรงนี้ล่ะ เปลี่ยนเป็นปืนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ ไปเลย เย่ เราจะเย่เย่ทำไมเนี่ย สวัสดีจ้า ฉันมาดีนะจ๊ะ ไม่ได้มาชกเธอเลย สักนิดนึง เดี๋ยวเรากลับกันหน่อย โอ๊ย ตาย กลับดีกว่า สวัสดีจ้า เอารถทหารกลับอ่ะ โอ้ย หนูขอโทษ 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 โอเค ไปเลย ไปแล้ว ลาก่อย ไฟชน โอ้ย ระเบิด ระเบิด 5 บาท 30 โอ้ย ระเบิดไปแล้ว โอ้ย รถอะไรที่มันย้ายง่ายๆ โอ้ย อย่ายิงหนู ขึ้นรถ เราหลบในรถแป๊บหนึ่ง นี่ไอ้ดำ โอ้ยไปได้แล้วไปได้แล้ว รถสิไอ้บ้ารถบ้าเอ้ยโอเคไปแล้ว โอ้กว่าจะไปได้โอ้ยอย่า ไม่ลงน้ำไม่ โอ้ ดุยมาที่โรงจำนำคุณลองดูสิ โอ้ยเก็บ ระเบิดเลย เดี๋ยวลองปืนก่อนนะได้ให้พวกมันแตกตื่น เดี๋ยวหาจุดไม่ติดเองเลย โอเคยิงโอ้ยกระสุนหมดใช้นี่ไป ตายซะ แก ต้องเดินไกลๆหน่อยนะ อันนี้ โอ๊ย สำหรับคลิปนี้เราต้องขอไปลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยอย่ายิง